กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ มา ตามตัวเลขได้ค่ะปู่
แค่นี้แหละ ของบนแล้ว
อืม อ๋อปล่อยทั้งบนทั้งล่าง
งาน
เลยเนาะค่ะเนาะปู่เนาะ
สุดมัน
ค่ะ
สุดละตัว ตัดหางเด่นเอาไว้
ค่ะ
เบิ่งเงินถามฟันดีก็ มีแค่นี้แหละเลขนะ
อ่ะ
นี่ฮะ
997นี่ แม่นปู่ตามมาแต่
ไหน บ่ละบ่ได้ตามเลยมันถ่ายรถออกสุนีคือสีมาตัวนี้เลย
เด้ อ๋อคือสิมาหา97นี่
คือกันได้ใช่
ค่ะ
แต่มาสามตัวเลยเด้
บ่ขน้อยสงสัยว่าในหันคืนมันคือบ่มี
นะ นี่เดี๋ยวจะมาฟัง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมัน8กับ9 ส่วนมันน่ะ6กับ7มันเป็น6กับ7ก็เลย
ค่ะ
มาหัน นี่ส่วนนี้แหละ
ค่ะ
ได้ตัดตัวนี้ออก เอามุมเพื่อเก่า
ค่ะ
ตัวนี้ก็เลย มันได้เลขกันมาหันมันได้เห็นว่าเขาประกอบผิด มันเป็นเลขหลัก
ค่ะ
ร้อยกับหลักสิบ19นี่
ค่ะ
ตัวมาใส่ 5กับ6ได้มานะ
ค่ะ
ก็เลย มันไม่เฮ็ดสูตรใหม่นี่สูตรใหม่ป้ายแดงมันจับทางบ้านถูกก็เลย
แม่นอันนี้สูตรใหม่ ค่ะ
แน่ๆมันก็ได้สูตรละตัวอยู่แล้วแต่เขาประกอบบ่ถูก
ประกอบบ่ถูกซื่อๆเนาะค่ะ
แม่น คือแน่ๆคือมาหันกับปล่อยสูตรเดียวนี่ปล่อยไม่ออก702
ค่ะ
คือเขาเอาลูกรางแล้วเราบอกให้เจ้าสูตรนี้ล่ะ702ตัว02บ่ลงอย่างหยังบ่ลงก็ชื่อนี่เพราะว่า จะมา2ตัว 702มาล่างเขาประกอบ07
ค่ะ
27 02ให้เอาไว้น้ำบอกว่าเนี่ย
อ๋อ
บ่เขียนลงซื่อ
แต่ว่าปู่บ่ได้เขียนลงเนาะค่ะ
แมนนั่นล่ะคือว่านี่มันก็มีแล้วในส่วนนั้น
ค่ะ
คือวันนี้เขาเลย ตัดออกตัดเลข7ออก
ตัดเลข7ออกเอาเลข4มาใส่แทนบ่คะ
แมนแล้วก็เลข8ออกก็เลข0มาใส่
อ๋อ
คือเฮ็ดอัน บ่เน้นหลักร้อย เอาเน้นเลขเด่นนะให้มันได้บนได้ล่างนะวันนี้
ค่ะ
นั่นแหละ ว่าสูตรมันงวดแสดงว่างวดที่2นะไม่ไปอย่างรอบ 2 ก็เลยได้แก้ใหม่
อ๋อแม่นๆค่ะงวดที่สอง ค่ะ
เลยหาบางทางเดือดนะ
ค่ะ
นั่นแหละ คือถ้าเขาทางเก่านี่เห็นปะทางเก่ามันก็ได้ หลักร้อย <laughs> ได้2ตัว19เนี่ยมันมาอยู่บน
แม่นค่ะ
ถ้ามันประกอบบ่ถูกนี่ ตัวนึงมันมีเป็น5กับ6นี่เขาเลยเอาหามาใส่แต่ตัวเด่นมัน6เด้
อ๋อ ค่ะ
มันบ่เคยมาสบายมันออก159 915มันออกมานำกันดีนะบอก 6บ่เคยมากก็เลยเอาตัดสินใจเอา 5 แมนแต่ตัวเด่นมันคือบอก6แหละ
ค่ะ เอาตัดสินใจเอาห้า
บ่เสียสูตร
บ่เสียสูตร
แม่น
ถ้าแม่นจับหกนี่เนาะก็สามตัว
แม่นจับมันก็บ่ตรงก็มันได้ตัว
ค่ะ อืมมันต
แต่แน่ๆมันก็ได้ที่ว่ามันได้เขาแล้วคู่นึง
ค่ะ
<laughs> นี่
ค่ะ
02มันเขาอยู่แต่แน่ๆคือเรียกรักเขาเนี่ย ไม่ไปแดงจะมาสุดละตัวนี่นี่ก็มา
ค่ะ
มาเห็นอยู่ งวดนี้มีนี่ละมันอยู่งวดนี้นี่ส่วนนี้แล้วปล่อยไม่ออกนะ ตามตัวนี่ละ
โอ้ก็เอ้ย903
แม่น
ค่ะ
ปล่อยชุดเดียวแหละ
ไปชุดเดียวนี่ติค่ะ
แม่น เจ้าไปบนไปล่างก็แล้วแต่เจ้าไม่ออกนะ
อืม
บอกแค่นี้ ตอน บ่จับตัวเดียวคือตัวนี้จับเอา คือลงสองตัวนี้เลย คือ
<laughs> มันสิว่าเป็นคือวังหนึงหั่นติบ่จับบ่เขียนให้ 20
อะไรฮะ เป็นก็ บ่เขียนให้ชื่อนี่ก็เบิ่งเอาตัวเนาะนี่แม่นบ่ซั่นน่ะก็อีกคู่เดียวก็
ค่ะ
เอาเองก็ได้
ก็จับเองทำไมติ
แม่น
อืมค่ะ
ก็หมายบ่ลงเบิ่งเขาเจ้าสิถ้าลงไปมันสิ แน่ๆคือถ้าลงปุ๊บนี่ เดี๋ยวนี้ได้เครื่องค่าเพื่อเป็นเลขกันรถในสุดนี่
ค่ะ
นั่นแหละ
แต่ว่า
ถ้าสิเชียงไว้ตัวนี้ไว้ตัวเดียว
อ๋อ
นั่นแหละก็เบิ่งเอาตัวเนาะเลข3ตัวนี่
ค่ะ
3ตัวก็ปล่อยสุดเดียวนี่3ตัวก็หมุนเอาตัว
ค่ะ
คือมาหาก็ปล่อยตัวนี้เขาก็บอกว่า ปล่อยสุดเดียวนี่702นี่ปล่อยสุดเดียวจับให้2คู่ตาตัวนี้บ่จับให้จับเอา
อืม
มันก็บ่น่าเกลียดว่าทำนี่เลย
ค่ะ
ว่าเน้นถูกเน้นเอาเงิน
ค่ะ
นั่นแหละเอา
อืมค่ะ
เฮ้ยเนี่ยอาจจะได้3ตัวได้หมดนี่ เพราะว่าเด็กซื้องายโยมัน เด็กส่วนนี้มันสิบ่คือหมู่ ก็มา3ตัว มานี่
ค่ะ อืม ปูคาดว่ามันสิมาทางเดินแบบเดียวกันแบบเก่าบ่
ฮะ เดี๋ยวนี้เลข เอ็ด มือแรกเดี๋ยว ทั้งเดือนเพราะแบบเก่าหรอกคือเดี๋ยวนี้เอาเลขเด่น เอาเลขเด่น200กว่าสูตร
อุ้ย
200กว่าสูตรเฮ็ดมือแรก เขาลงแต่สูตรนี่ลงสูตรแบบนี้นี่89นี่
อ๋อ89มันสิคือกัน
บ่าวเฒ่ามา <laughs> วันที่ 2ลงให้เพิ่นน่ะ
ค่ะ จ้ะ
มาเบิ่งมานั่งเบิ่งชั่วโมงหนึ่ง200กว่าสูตรตาก็เลยตัดสินใจเอาตัวเด่นลงดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะได้แต่หลักร้อยคือเก่านะ
ค่ะ
แน่ๆมันเขาอยู่ดอกสูตรละตัวละตัวที่ลงให้เพิ่นน่ะ
ค่ะ
ทำประกอบบ่ถูกก็เลยเอาตัวเด่นลงได้ นี่ 2ตัวนี่
อืม ค่ะ
0กับ4ลงได้นะ
0กับ 4ค่ะ
มันจะได้บนล่างนะคิดว่านะ
จ้ะ
คือนี่นั่น บนล่าง2คู่มันก็ใครก็หลักร้อยเขาหลักร้อยมันก็มีความหมายมา วันนี้ <laughs> เน้นบนล่าง
ค่ะ
นี่เลข หลายๆสูตรติ๊กไว้ติ๊กไว้บ่ใครนั่นดอกบ่ใครเห็นดอก บ่รู้จักน้ำดอก <laughs> นี่ทางเดินของปานี้มันก็มี90
ค่ะ
34 67เนี่ยมันเขาทั้งบนทั้งล่างเด้ของเพิ่นนะ
ของเพิ่น
แม่น
อืม
ก็นี่ละนี่มาหันน่ะ
ค่ะ
มีทางเดินของเพิ่นนี่มันที่เขา96กันปะ96 แล้วก็20นี่มันก็ส่วนของเฮา
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็นี่เลข3สูตรนะ เฮามาเปรียบเทียบกันนี่ มันจะ6ซ้นเห็นปะ6 6 6อันนี้ 6กับ 7อันนี้6กับ 7พอเพิ่นหากับ6เลยตัดสินใจเอาหามาใส่519นะมาน่ะ
อืมค่ะ แม่นค่ะ งวดมื้อนึงหั่น
6 แม่น
ค่ะ
6บ่เอา มันบ่เอาตามสูตรนี่คือแน่ๆเลขบนล่างนี่โอ้เลขบนเฮานี่9
อ๋อ
7 6มันจะมา2ตัว
ค่ะ
แต่ว่าบ่มีหาก็ฟื้นเอาหาใส่ซิ
แต่ว่าหกมันก็มาหลายกว่าหาเนาะปู่เนาะ
แม่นนี่
หามาตัวมาสูตรเดียวนึงแหม
หันแหละมันก็เลยผิดพลาดย้อนนี่แหละเฮาเอาหามาใส่นี่คือนี่เนี่ยเฮา
อ๋อ คือเฮาบ่ตามกฎ
แม่นเฮาฝืน
ค่ะ ฝืนกฎว่าติค่ะ
<laughs> เนี่ยก็คือว่าเอาได้คู่เดียวมักคู่เดียวนี่เห็นป่ะลงไป1กับ9มันหมันแล้วมัน
ค่ะ อืม
ก็เลยบ่ได้
ค่ะ
บ่ได้ตัวตดธรรมดาที่ได้ตดตั้งวันนี้ก็เลยเอา เลขหลายสูตรนี่มันสิ นี่ ซ้นกัน เดียเลขเด่นอยู่นี่0642นี่นี่เลขหลายนี่ซ้นกันที่หลายที่สุดนี่
จ้ะ
ทางเดินเลข6042
ค่ะ
คิดว่าจะมาให้เห็นบ่4โตกับ3โตนี่อย่างหน่อยนี่3โต
อืม
ก็เลยลงเลยตัด
0642โอ้ปู่เอาไปหมดเลยตัวนั้น
แม่น มันนั่นสูตรซุปนี้เขาก็มีแต่เก่าปลานี่เขาเลยตัด7ตัด8ออก
โอ้
เอา0กับ4มาใส่แทนนะเข้ามา
ค่ะเอาซุ้มเน้นๆมาใส่เลยมาค่ะปู่
แม่นเนียนๆมานี่
จ้ะ
เพื่อเนี่ยอาจจะได้3ตัวนี่นี่แหละมันเลขเด่นบ่ได้
ค่ะ
เด่นทุกตัว0642นี่
ค่ะ
สามารถจับใส่กันได้ อาจจะมาคู่หนึ่งหรือ
ค่ะ
ถึงมาบนมาล่างนะนี่คิดว่าอยู่ในนี้
ค่ะ
นั่นแหละ คือในเนี่ยคือในนี้นะมันทีนั่น
ค่ะ
เอาตัวเด่นจับ
เอาตัวเด่นใส่เลย
แม่นนี่เขาจับมานี่บนเลย
ค่ะ
460แล้ว642นี่แหละ
ค่ะ กับ เก้าเก้า7กับหามาจังไดบัดนี้ปู่
7กับ5ที่ สูตรนี่เด้6 7นี่7อยู่นี้
โอ้ 67
คือเอามากันนี่ทำมาคือเก่า97หรอ97น่ะ
67 แล้วหาดิบัดนี้ปู่ค่ะ
5ที่
ค่ะ
หาที่ว่าฟัง มันทั้งเดินเลข4กับ5บนมันก็มีมันมีหลายสูตรใช่ปะ1 2 5 6นี่5กับ 6ก็
ค่ะ
มันซ้นอยู่ตาเฮาอ่อนบัก6เด่นกว่าเฮาคือเอาแค่มาตัวกันนะใช่เอามาประกอบกันถ้ามานี่
อ๋อเอามา
มันจะมานํกันนะเลข3ตัวนี่
ค่ะ
ถ้าเลขชุดนี้มาคือมาชุดนี้นะคือแค่ตัวกัน
อ๋อ เอออันนี้เป็นแค่ตัวกัน
ตอน แม่นกันก็ออกถ้าออกมา3ตัวเลยเด้
ค่ะห้าเข้าใจ ค่ะ
ถ้ามาน่ะ บนล่าง8 8 5 9นี่9กับ5มันก็มีแล้วนะมันก็เด่นอยู่นี่
อ๋อ
นั่นแหละข้อหมายนะ
ค่ะ
มันก็ส่วนกันหลายหลายหม่องก็นี่ก็5กับ6ก็มีเด้
ค่ะ
นี่5กับ6เนี่ยมันก็ส่วนกันหลายเด้นี่5เห็นป่ะนี่
แม่น หากับนี่เนาะ
5กับ6เนี่ยมันหลายอยู่
ค่ะ
แต่6 6ก็หลายเขาก็เลยเอา6
อ๋อ
เอา 6
หากับซ้ำกันกับหกได้เหรอคะปู่มากกับสาม
มันซ้ำกันอยู่แต่มันมี200กว่าส่วนพ้น
บอกคะ
ทั้งพี่ก็มี
อ๋อ โอ้แสดงว่าหากับหกเด่นอยู่แล้วค่ะปู่
อันนี้ มันเด่นอยู่5กับ6เด่นอยู่5กับ 6นี่ถ้าทั้งเดือน6มันจะดีกว่าหา
ค่ะ อ๋อ
ทั้งเดือน6นะ
ค่ะ
นี่แหละ
ก็เลยเอาหกใส่
แมน
ค่ะ
ละคือหาเขาเอามากันไว้ที่ดอกกันนะ คือทับธรรมานี่หา
อืม ธรรมะมัน13ตัวเลยเห็นบ่คะ
แมนแค่นี้คือบ่ได้ลงทุนหลายคือว่ามาใส่3ตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็เลขเด่นเขานี่แหละ เรียกกัน4062นี่
อ
มันเป็นืเลขเด่น
ม โอ้บางหนึ่งมาสูตรละตัวด้วยเนาะค่ะปู่เนาะ
อันแรกก็ยังว่าไม่ไปเดี๋ยวมันค่อยรู้ดอกเขาเฮ็ดมันไม่นะมันเสียไม่นะทั้งเหลือเลขก็ได้เบิ่งแบบนี้นะนี่
ค่ะ จ้ะ
เห็นบ่นี่เกือบหันเนาะ9กับ0ให้จับเห็นบ่9 กับ0ปีนี้ล่ะปี65นะทั้งปีนี่
ค่ะ
บ่ทันได้ลด
ค่ะ
ตางวดจะมาลดบ่ลดก็บ่รู้แต่นี่เนี่ยคือทางเดินนี่เบิ่งตามเลขนะถ้าเบิ่งตามปัจจุบัน9กับ0หลัก10หลักหน่วยอย่างเดียวบนกับล่าง
<laughs> ค่ะ อืมค่ะปู่
9 0บนล่าง 9 0บนล่าง0
ค่ะ
0 9 9 0 6 6แล้วมาหันเห็นปะ
ค่ะ
มา9กับ0เห็นปะนี่9กับ0มันเดินอยู่ตลอดมันพันหนีดีบนกับล่างน่ะ
อืม ค่ะ
คือเรียกว่าจะเป็นต้องแนมหลายตัว แนมหน่อยๆ <laughs> เขาทับเขากับ0แล้วว่าหันน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเนี่ยมันก็มีแค่นี้นี่ กับทางเดินนี่ทางเดินเขาไล่เบิ้งเนี่ย นี่มัน1กับ2บ้านนี่1กับ2มันกับ2มาเนี่ย0 2นั่นแหละนี่เมื่อวานหลุดเด้วันนี้ก็ 3กับ4นี่3กับ4เขามาแล้วนี่
อืม ค่ะ โอ้โอ้
ละก็เลขมามันมีทางมาไหมเลขมา
ค่ะ
นี่แหละ น่าจะมา วันนี้ก็3กับ4 3กับ4 3กับ4จะมาเห็นตัวหนึ่ง เนี่ยเขาก็มันก็มาส่วนสูตรเด่นเขาที่บัตรนี่3กับ 4นี่
ค่ะ อืมค่ะ
ละ ทางมาน่ะ
จ้ะ
มันหลุดนะปีนี้มันหลุด
ค่ะ
สูตรใหม่นี่ มี8กับ9กับแสนนี่8กับ9มา8 9กับ0มา9 0กับ1มา0บนล่าง0กับ1มา0 7กับ8มา 8 9กับ0มา9
ค่ะ
3กับ4มา4 6กับ7มา6 1กับ2มันมา2วันนี้กับ3กับ4เนี่ย
อ๋อ
คือ2ตัวมาตัวนะ
ค่ะ
บ้านหลุด
อืมบ่ทันได้ลด
นั่นแหละ เดี๋ยวคือเนี่ยคือให้จับ9กับ0ไว้งวดนี้
ค่ะ
อันนั้น9กับ0นี่0บ่มากกับ9 9กับ 0มีเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะปู่ ค่ะ
หรืออาจจะมา0บน0ล่างก็เป็นได้คือเก่าถ้า 0มากคือเก่ามา
อืม ค่ะ
60มากก็เป็น09นี่เอาติ๊กเอาบ่ลงให้ซื่อนี่
ค่ะ
นั่นแหละ มีแค่นี้
ค่ะมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะปู่
เพราะ แม่นทางเดินมันก็พอได้ลดอยู่นี่0 กับ9เฮ็ดให้เห็นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คืออันนึง คิดคนใหม่นี่เดี๋ยวเบิ่งใหม่นี่ วันนี้มันออก3หลักแสนนี่3นี่
ค่ะ
หลักแสน โอเคเขียนไว้ละ3หลักแสน3หลักแสนเฮา เบิ่งตัวนี้นี่3หลักแสนเอา2ตัวมาตัวนี่3หลักแสน8 8กับ9ขึ้นแต้มนึงนี่เฮา8กับ9นี่
ค่ะ
8กับ9ตัวนี้ละหลัก10บน เป็นตัวเกณฑ์ตัวอย่างนะ8 9ออกมาเก้าเห็นปะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหา3หลักแสนกัน จะปี60ได้มาเนี่ย
อืมก็60พุ่นตัวนั้น
แมนหลัก60ตัวนี่พอเขาเขียนแค่นี้เขาบอกเขียนอะไร
ค่ะ อ๋อจ้ะ
3หลักแสน 1กับ2มา1กับ2เห็นปะ
สาม ค่ะ ค่ะ
นั่น1มา2มา นี่3หลักแสน0กับ1มาทั้ง0กับทั้ง1เห็นปะบนล่าง 1 0เลยเห็นปะนี่0กับ 1มา1กับ 0 3หลักแสน6กับ7มา6
ค่ะ อืม ค่ะ
7เห็นป่ะนี่
ค่ะ
เข้าตัวนี้เป็นเกณฑ์6กับ7มา6 7 3หลักแสน
ค่ะ
5กับ6มา6 4มา6นะ
ค่ะ
เดี๋ยว3หลักแสน
ค่ะ
6กับ7มา6 3หลักแสนนี่ลดงวดเดียวเพราะว่ามันเลี้ยงกันนี่มันสิลดงวดนึงนี่
ค่ะ
0 0กับ1นี่ลดบ่มาพลาดงวดเดียวแล้วกับพลาดแล้วก็มาเลยที่ป่ะ
ค่ะ
3หลักแสน8กับ9มา9ทั้งบนทั้งล่าง9
โอ้ค่ะ
บนไปนี่3หลักแสน5กับ6มา5กับ6เห็นป่ะมาทั้งสองเลยมา6 กับ5
ค่ะ ค่ะ
3หลักแสน9กับ0มาทั้ง9ทั้ง0เห็นป่ะนี่3หลักแสน 9 0เห็นป่ะมา9 กับ0
อืม ค่ะ
3หลักแสน7กับ8มา8มา7เห็นป่ะนี่
ค่ะ
มา7
อืมมาเก็ต
นี่ว่านี่3หลักแสน1กับ2มา2เห็นป่ะนี่1กับ2มา 2วันนี้ก็3หลักแสน
โอ้ โอ้
9กับ0มันก็บ่ซ้อนเลขเด่นนี่บัดคือ9กับ0นะ
อืม
คือปีแต่ปี60มานี่3หลักแสนนี่ลดงวดเดียว เลขที่เฮาไล่มาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้คือ9กับ0ยังไว้
อืมอืมอืม
มีเปอร์เซ็นต์นะมันมีทางมาเลขคำนวณมันก็มีทางเดิน
จ้ะ ค่ะ
มันบ่ได้อันฝันแล้วก็บ่ได้สั่น เอาน้ำต้นไม้ต้นไรเอาปัจจุบันเลย
<laughs> เอาคำนวณเอาเลยเนาะค่ะคุณเนาะ
คำนวณความมันเห็นนะเห็นในปัจจุบันนะ
ค่ะ
มันเป็นซั่นล่ะ
เทศตามสูตรแล้วก็สิมั่นใจกว่าเป็นเลขความฝันแล้วเนาะโอ้
มันมั่นใจก็เขาฝันไปจิตถ้าจิตบ่นิ่งก็บ่นิ่งเด้
ค่ะ
จิตนั่นจิตคนลังคนนั่น มันหลายฟันหลายก็มี
แม่นแม่นค่ะปู่
นั่นแหละ
เอาตามคำนวณนี่แหละเนาะค่ะมันจังค่อยชัวร์
แม่น
ค่ะ
ถ้ามาหันกับฟันได้702 <laughs> ฟันก็มาเขาคำนวณเด้มันบ่ดันซื่อก็เลยไปปล่อยไม่ไหว
อ๋อ โอ้ไม่ออกถึงทั้งวันเนาะปู่
ก็ปล่อยก็บอกอันซ่องอยู่ปล่อยสุดเดียวเด้อปล่อยก็ไม่วางเลย
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะว่าเห็นเฮาคำนวณบ่
อ๋อ
ถ้าเฮาไปปล่อยให้เขาเจ้าสิไปซับเอานะ
เพิ่นไปซับเอาเองติ
แม่น นี่แหละ
อืมค่ะ
มีแค่นี้ล่ะไปพิจารณาเบิ่ง
จ้ะ ค่ะปู่ค่ะ
นั่นแหละ เป็นแน่ กามานั่น มีเปอร์เซ็นต์อยู่คือแน่ๆคือ9กับ0น่ะยังไว้9กับ0นี่
9กับ0ยังไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
แล้วก็3ตัวเทิงๆอ่ะก็อย่าลืมไปตัดเลนพร้อมนะ903
อันแรกก็คือเหลือคู่เดียวนี่
90
แม่นก็เหลือคู่เดียวนี่
ค่ะ
นั่นแหละบ่ลงให้ซื่อนี่ฟังเอา
ค่ะ
คือชุดนี้ล่ะบอกไม่ออกนะ
อืม
อาจจะเป็นเงินงวดชุดนี้
ค่ะค่ะปู่
นั่นแหละเรียกบ่หลายดอกให้บ่หลาย
จ้ะ
แม่น ให้หน่อยมันก็ซื้อนั่นไปแต่นี้มันก็ซื้อยาก
ค่ะปู่
เลขชุดนี้สิเป็นเลขกันเด้
ค่ะ เอาขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะเด้อปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรคำแล้ว